สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Roblox ใน map Toilet Tower Defense อ่ะวันนี้จะมาสอนเล่นโหมดอ่าแปดร้อย ใช้เซตที่ทุกคนน่าจะมี ที่เซตไม่ค่อยแพงหาง่าย เปิดมา wave หนึ่งก็จะวางตัว ฟาร์มเงินเก่าหนึ่งตัว แล้วก็ ตัวฟาร์มฟักทองหนึ่งตัวนะครับ สาเหตุที่วางตรงนี้เพราะว่า อ่าจะได้พี่จะวางตัว Mech Cameraman ข้างหลังตัวฟาร์มเงินเพื่อให้มันไม่โดน stun ตอนเจอพวกที่แบบทำให้เราหลับอ่ะ หลังจากนั้นก็จะวางตัวฟักทองทั้งหมดให้ครบสี่ตัว รวมกับตัวฟาร์มเงินเก่าก็จะเป็นห้าตัวพอดี เอ่อตำแหน่งฟาร์มเอ้ยตำแหน่งวางจริงๆจะวางตรงไหนก็ได้นะ อันนี้ที่วางตำแหน่งพวกนี้เพราะว่าแบบอยากให้พวกโถส้วมเวลามันเดินมา มัน stun มันจะได้แบบ stun พวกตัวฟาร์มเงินเราก่อนอะ ให้มันเดินช้าหน่อยอะไรเงี้ย หลังจากวางตัวฟักทองครบสี่แล้ว ก็ อัปเกรดมัน หนึ่งเลเวลอะไอตัวจำนวนเงินสองร้อยห้าสิบอะ อัพไปอย่างละหนึ่งตัวพอ ก็ตอนนี้ไอ้พวกตัว creep เล็กๆที่มันเข้าบ้านมันก็ปล่อยมันไปนะ มันบ้านไม่น่าจะแตกเพราะมันยัง กินเลือดบ้านไม่เยอะแค่ตัวละสิบ ทีนี้เราวางอัปเกรดตัวฟาร์มเงินฟักทองครบละ สี่ตัว เราไม่ต้องไปอัปเกรดไอ้ตัวฟาร์มเงินเก่านะ ปล่อยไปก่อน ให้เรามาตรงแถวแถวหน้าบ้านอะวางตัวไอ้ Mech Camera เพราะตอนนี้มันจะมีไอ้โถส้วมที่มันวิ่งไวๆอะนั่นแหละมาละ ให้เราวาง Mech Camera แล้วก็อัปเกรดสามร้อยไปหนึ่งที แค่แค่นั้นไอตัว Mech Camera มันก็ยังเคลียร์เคลียร์หมด หลังจากเราอัปเกรด Mech Camera สามร้อยไปเมื่อกี้แล้วใช่ไหม เราก็กลับมาอัปเกรดไอตัวฟาร์มเงินเก่าสามร้อยกับหกร้อย หลังจากฟาร์มเงินเก่าเราอัปเกรดแล้วใช่ไหมเราก็ไปอัปเกรดตัวไอ Mech Camera ตัวแรกที่อยู่หน้าบ้านเราอะอัปเกรดห้าร้อยหนึ่งที เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีไอ creep โถส้วมตัวใหญ่ อ่าเราจะเคลียร์ไม่หมด โอเคหลังอัปเกรดห้าร้อยไปแล้วใช่ไหมเราก็มาวางไอ้ Mech Cameraman ไอ้ตรงที่เราวางตัวฟาร์มเงินไว้อะ ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยตัวที่สองเนี่ยให้เราอัพตันเลยนะ หลังจากมันตันแล้วใช่ไหมเราก็ไปขายไอ้ตัวแรกอะรอยตัวแรกมาเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้หมดก่อนนะเราค่อยขาย พอเราอัพอัพไอ้ Mech Cameraman ตัวที่เราวางตรงนี้ตันแล้วเนาะเราก็ อัพตัวฟักทองอะฟาร์มฟาร์มเงินฟักทองอย่างละห้าร้อยสี่ตัวทุกตัวเลย หลังจากไอ้อัพอัพห้าร้อยตัวใช่ไหมเราก็อัพอัพอ่าให้มันตันทีละหนึ่งตัวนะ ตอนนี้ Mech Cameraman เราตัวเดียวอ่ะมันมันเคลียร์เคลียร์พวก creep เล็กๆพวกนี้ไหวอยู่ มันเป็นแบบตัวตัว regen ที่ค่อนข้างดีเลยมากเลยต้นเกม สามารถใช้ได้ทุกโหมดเลยนะไอ้ Mech Cameraman เนี่ย ดูดิมันแค่ตัวเดียวเนี่ยมันเคลียร์ creep แบบสบาย ตอนนี้เราก็อัปเกรดพวก อ่าฟาร์มเงินฟักทองไป อัพให้ตันทุกตัวเลยนะ ดูดิ Mech Cameraman เนี่ยตัวเดียวเคลียร์ชิวๆเลย มันมีทั้งแบบยิงระยะไกลยิงระยะใกล้แล้วก็ slow อะ อาทีนี้พอเราอัปเกรดตันแล้วใช่ไหมเราก็วางตัว Mech Cameraman ตัวที่สองเลยแล้วก็อัพให้ตันเหมือนกัน เพราะว่าไอ้ creep มันเริ่มแบบโถส้วมเริ่มตัวแบบเลือดเยอะแล้ว โอเคพอตันของตัวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว พี่จะแวะไปอัพไอตัว ฟาร์มเงินเก่าเนาะหนึ่งพันหนึ่งทีเนาะโอเคอัพทิ้งไว้แค่นั้นก่อน ตอนนี้มาวางไอตัว Mech Cameraman ตัวที่สามก่อน นะอัพให้ตันเหมือนเดิมเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีบอสออกมาแล้วไอ้บอส wave ต่อไปเนี่ยมันจะถ้ามีแค่สองตัวมันเคลียร์ไม่หมด ถึงหมดก็อาจจะช้าเราก็เลยต้องวางตัวที่สามก่อน เพราะถ้าเรารีบไปไปอัพอัพตัวเงินทันทีเนี่ย อาจอาจอาจจะไหลเข้าบ้านไปลึกเลย ก็โอเคเคลียร์ตัวที่สามพอเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็อัพตัวฟาร์มเงินเก่าให้ตันเลย จุดหลักๆเลยที่ชอบไอ้ Mech Camera เพราะว่ามันแบบ slow อ่ะแล้วมันก็ใช้เงินอัปเกรดน้อยมากเลยคือแบบถือว่าต้นเกมนี่คุ้มมากใช้เงินแบบไม่เยอะอ่ะ ไม่กี่พันก็อัพตันแล้วแล้วก็แบบมีทั้ง slow มีทั้งระยะไกล โอเค ทีนี้ไอตัวฟาร์มเงินเก่าเราตันเนาะ เราก็มาวาง อ่า อัปเกรด Titan Camera เนาะ ไออัปเกรด Titan Camera เนี่ยเราวางตัวแรกต้องวางตรงนี้นะ เพราะว่ามันจะยิงแถว แถวได้สองแถวเลย ถ้ามันมีตัวเผาเนาะ พอวางเสร็จก็วางหมอก่อนหนึ่งตัว เพราะว่า key หลักของเราตอนนี้หลังจากเราวางทุกไอฟาร์มเงินครบ ตันแล้วเนาะ แล้วก็เม็ดเม็ดนี่สามตัวแล้วอะ เราไออัปเกรดไททันเราเนี่ยห้ามหลับเลย ถ้ามันหลับเนี่ย damage สำคัญเลย เราก็ต้องวางหมอไว้ อัปเกรดแค่ทีเดียววางหมอ เพราะว่าจะปลุกแค่ไททันตัวเดียว ทีนี้เราก็อัพไททันอะให้มันแบบ ตันนะ จะสังเกตว่าเดี๋ยวพี่จะมีแบบสลับโจมตี ไอตัวหน้าแล้วก็โจมตีตัว ตัวเลือดเลือดเยอะสุดเนาะ เพราะว่าบางทีไอเลือดเยอะสุดเนี่ย ถ้าเราไม่โจมตีมันก่อนนะบางทีมันไหลมาลึกๆแล้ว ไอไททันเราเนี่ยมันเคลียร์ไม่ทันเพราะมีแค่ตัวเดียวในช่วงแรก ก็แล้วแต่คนถนัดนะ ถ้าคนไม่ถนัดก็ไม่ต้องสลับเปลี่ยนอย่างนี้ก็ได้ ก็หมายพี่จะเลือกโจมตีตัว แข็งแกร่งสุดก่อนเนาะ เพราะว่าบางทีแข็งแกร่งสุดเนี่ยมันไม่อยู่หน้าไง มันจะโจมตีหน้าก็คือแบบกว่ามันจะมาให้เราโจมตีก็เลือดมันเต็ม แล้วมันจะจะลดช้ามาก อันนี้ก็แล้วแต่อย่างที่บอกเลย คนถนัดก็ก็ใช้เทคนิคได้นี้ได้ ใครไม่ถนัดก็ลองลองดูก็ได้ครับ ในจังหวะนี้มันจะเห็นไหมมันจะมีตัวเลือดหนาเป็นเป็นบอสเลือดเยอะเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยคือเรายังไงก็เคลียร์ไม่หมดแน่นอน เพราะว่าเพราะว่าเรายังแบบ damage เรายังน้อยอ่ะ ก็ไม่ต้องตกใจนะ ก็ที่บอกว่าตอนแรกให้วางตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวพอมันเลยไปหลุดไปหลังบ้านเรา มันจะวนกลับมาตรงทางเข้าบ้านใช่ไหมไอไอตัวอัปเกรดไททันเนี่ยมันก็จะยิงถึงอยู่ เพราะตอนนี้เราเลือดเราเงินก็อีกนิดเดียวก็จะมีหนึ่งหมื่นแล้ว ก็ปล่อยไปไม่ต้องตกใจตรงนี้ปล่อยไปก่อน ยังไงเราก็เคลียร์ไหว เพราะว่าตำแหน่งที่เราวางอ่ะมันมันเป็นตำแหน่งที่ดีอยู่ มันสามารถยิงยิงถึงตัวที่กำลังเดินเข้าบ้านเราได้ ถ้าเราไปวางไททันตรงอื่นอ่ะ แบบ มันยิงไม่ถึงตรงทางเข้าบ้านอ่ะ ก็อาจจะแตกเลย นี่ก็พออัปเกรดไททันตันแล้วเนาะให้เราขายตัวฟักทองเงินอ่ะ ขายทีละตัวนะ พอขายปุ๊บก็ตัววางตัวเงินเก่า แล้วก็อัพให้ตันทีละตัวเหมือนกัน ก็คือขายปุ๊บก็วางตัวใหม่อัพให้ตันสาเหตุที่พี่วางตรงนั้นเพราะว่าบางทีแบบ เวลามันเดินมาก็จะให้มัน stun แล้วให้มันหยุดหน่อยนิดนึงไททันเราจะได้ยิงได้นานๆ ถ้าเกิดมันหลุดมานะ ก็ตอนนี้ก็ขายไปสลับขายไปทีละตัวแล้วก็วาง ทำให้ตัน สาเหตุที่ต้องสลับขายเพราะว่าไอตัวฟักทอง พัมกินอะฟาร์มเงินอะมัน มันให้เงินดีแล้วก็ได้ให้เงินเยอะช่วงต้นเกมแต่พอ late game อะมันได้แค่ตัวละห้าร้อยใช่ไหมเงินเราไม่พอในการวางแบบ ไททันในการอัปเกรดอะมันใช้เงินเยอะเราต้องการเงินจาก ไอตัว scientist มากกว่าที่มาได้ตัวละพัน ก็ขาย เราขายแค่สี่ตัวนะเพราะว่าไอ scientist เนี่ยมันวางได้สูงสุดแค่สี่ตัวแล้วเราจะมีฟักทองห้อยไว้หนึ่งตัวก็รวมเป็นห้าตัวพอดีเพราะตอนนี้ตัวเงินเขา nerf เหลือวางได้ทั้ง map ไม่เกินห้าตัว โอเคก็ใกล้ตันละ โดน stun อีก โอเคพอตันแล้วเราก็วางไอ้ไททันตัวที่สองเลย Cameraman นี่สังเกตตรงที่ผมวางหมอดีๆนะหมอตรงนี้เป็นจุดที่แบบคุ้มมากเลยเห็นไหมพออัปเกรดตันเนี่ยมันคุมคุมรอบรอบรอบเกาะกลางนั่นแหละแล้วผมจะวางไททันรอบเกาะกลางนั้นหมดเลยคือหมอตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งที่คุ้มมาก ทีนี้เราก็วางหมอตันแล้วเนาะเราก็อัปเกรดไททันตัวนี้ให้มันตันเลย ถ้าผ่านมาถึงขนาดนี้เออก็น่าจะผ่านชิวๆทุกคนแล้วแต่อยู่ที่ว่ามันจะจบที่กี่นาที เพราะว่าก็ไม่น่ามีอะไรมีปัญหาแล้วไททันสองตัวถ้าเวลตันนี่คือแบบสามารถก็เคลียร์ชิวๆแล้ว เออลืมบอกไปเมื่อกี้ผมขายไอตัว Mech Cameraman ไปตัวหนึ่งด้วยเนาะเพื่อเพราะว่าผมว่าสองตัวก็ slow พอแหละ จะได้เอาเงินไปช่วยอัปเกรดตัวไททันให้มันแบบอ่าเวลตันเร็วๆขึ้นอะไรเงี้ย นี่ตันสองตัวละก็ ไปวางตัวที่สามแล้วรอเคลียร์ตัวนี้ก่อน ถือว่าเป็น unit ที่แบบโกงมากในระดับ mythic เพราะว่า นอกจากยิงแรงแล้วยังเผาแบบแรงมากเรามาวางตัวที่สามตรงนี้นะเพราะว่าเป็นทางที่มันแบบทางสามทางที่มันออกมารวมกันอะ ซึ่ง skill เผาของมันเนี่ยแบบคุ้มมาก แบบเผาทีแบบทั้งแถบทั้งแถบอะที่เดินมา ผมจะเลือกโจมตีไอตัว แข็งแกร่งสุดนะ แล้วนี้ผมผมขายตัวหมอตัวแรกเนาะที่วางช่วยตัวนั้นอะแล้วมาวางด้วยกันเลย สองตัวให้มันครอบคลุมเพราะว่ามันแบบเวลาหลับโดนสตาร์ทเยอะๆเนี่ยจะได้ช่วยกันปลุก นี่ก็แล้วแต่ถนัดคนถนัดนะใครก็ถนัดก็สลับเอาก็ได้ไม่ถนัดก็ก็ไม่ต้องสลับก็ได้แต่ผมถนัดสลับผมก็เลยเลือกโจมตีไอ้ตัวแข็งแกร่งสุดอะเพราะว่าแบบอยากจะให้บอสมันเลื่อนเหลือเหลือแบบน้อยๆเวลาออกมาอะไรเงี้ย ส่วนไอ้ตัวไหลมาข้างหน้าที่มันไม่ใช่บอสมันมัน น่าจะเคลียร์ไวอยู่แล้ว บางทีหุ่นยนต์ก็ช่วยช่วยเคลียร์ได้ สังเกตว่าผมจะไม่อัพไม่ไม่สลับหุ่นยนต์โจมตีอะไรนะผมจะสลับหุ่นยนต์ให้โจมตีตัวหน้าเดียวเพื่อให้ตัวตัวหน้ามัน slow อ่าถ้าเราเลือกโจมตีตัวแข็งแกร่งสุดบางทีมันจะมีแบบนี้แหละหลุดมาเนี่ยไอ้หลุดตัวน้อยๆเหลือหลุดมาเรื่อยๆนิดๆน้อยๆพอมันหลุดหลุดมาในระยะแล้วเราก็กดสลับกลับไปโจมตีตัวแรกก็ได้ พอมันตายปุ๊บเราก็กดสลับกลับมาโจมตีตัวเลือดเยอะเหมือนเดิมก็ได้ ก็ไปวางตัวที่สามตรงนั้นเนาะไอ้ตัวที่สี่ตรงนั้นเนาะ สังเกตว่าผมจะวางตรงแบบ ไล่จากข้างหลังไปค่อยๆไปวางข้างหน้า ถ้าวางหมอในตำแหน่งที่ผมบอกเมื่อกี้มันจะครอบคลุมทุกตัวที่ที่ผมวางในในในแผนนี้เลยนะมันจะแบบหมอมันจะคุมหมดเลย ซึ่งเราจะแบบ ไม่ต้องมานั่งวางหมอหลายๆที่อะไรเงี้ย ก็เผาไป เป็นคือโกงมากใครมีก็เก็บไว้ใช้เลย ใช้สามารถเซตนี้จริงๆใช้ลงได้ทุกทุกทุก ด่านนะตั้งแต่ด่าน ไอฮาโลวีนเก่าก็ใช้เซตนี้สามารถลงผ่านสบายเลย ส่วนใครไม่มีหมอใช้ไอตัวโดรนก็ได้นะ ไม่ไม่ไม่ต่างกันวางไททันอีกตัวนึงตรงนี้ หมอมันจะคุมมาถึงไอตรงที่วางไททันตัวเมื่อกี้นะตัวสุดท้าย เราจะวางลึกไปกว่านี้ไม่ได้แหละ ถ้าวางลึกกว่านี้หมอมันต้องเปลี่ยนตำแหน่ง ตัวหนึ่ง ตอนนี้ผมยังไม่ขายไอตัวเมคาเมล่าสองตัวนะเพราะแบบอยากให้มันช่วย slow ไว้ก่อนไอไอพวกตัวที่หลุดมาเหลือเหลือเลือดน้อยๆเนี่ยให้มันช่วยเคลียร์ไปก่อนเพราะขายไปมันก็ได้แค่ไม่กี่พัน เนี่ยถ้าเราไม่สลับไอตัวพัมกินมาเป็นตัว Scientist เนี่ย เงินเราอาจจะไม่พอสำหรับวางถึงห้าตัวตอนนี้นะอาจจะแค่แบบ สามกว่าถึงสี่เองอะไอไออัปเกรด Titan Camera เนี่ย แล้วยิ่งเราวางน้อยวางช้ามันก็จะเคลียร์ช้าก็จบช้า เสร็จแล้วผมก็วางตรงนี้ตัวนึงนะ ให้มันช่วยเผาเผาตั้งแต่ตรงทางออกเลย ผมพยายามจะให้มันออกไอ้รูนั้นอะเลี้ยวซ้ายออกไปทางรูนั้นให้น้อยที่สุด ในตอนนี้ก็แล้วแต่คนถนัดนะ ถ้าใครไม่ถนัดจริงก็เลิกเป็นโจมตีตัวหน้าอย่างเดียวก็ได้ แต่มันอาจจะที่ผมเคยลองนะ มันอาจจะช้าหน่อยอ่ะ มันมันจะโจมตีจบ มันอาจจะแบบจบช้าหน่อยกว่าโจมตีตัวเลือดเยอะสุดนะ แต่ก็ไม่ได้ช้ากว่าเยอะอ่ะ ไม่ไม่ไม่กี่วิ แล้วแต่คนถนัด ใครถนัดก็ลองลองลองฝึกดู ตอนนี้เราก็มีไอตัวอัปเกรดไททันสี่ตัวเนาะ เฮ้ยหกตัวเนาะ นี่ผมขายไอ้นี่นะ จริงๆมันขายเว็บห้าสิบไว้แต่ผมรีบขายเลย เพราะว่าได้เงินแค่ห้าร้อยก็ไม่มีไม่มีค่าเท่าไหร่ละ ผมรีบขายรีบวางตัวไททันตรงนี้เลย เพราะว่าจะได้ช่วย slow ช่วยทำ damage ให้แรงขึ้น เดี๋ยวพอ wave ห้าสิบเราต้องรีบขายนี่นะ ไอตัวเงินอ่ะ มันไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะมันไม่ได้ทำเงินให้เราแล้ว มันมีแค่ wave ห้าสิบ เราเอาเงินจากที่ขายมันอะไปวางตัว unit ต่างๆที่ทำ damage เคลียร์ให้ไวได้เกมได้จบไวขึ้น เดี๋ยว wave ห้าสิบละ รีบขายก่อน หายไปไหนวะตัวนั้น อ๋อ โอเคทีนี้เราก็ ไอตัวเนี้ยตัวสุดท้ายก็วางตัวนั้นมันจะคุมหมดเลย แต่จริงจุดเสียของวันมันคือมันมันไม่ได้เผาอ่ะ มันได้แค่ยิงเผาไม่ถึงมาก ถึงปลายปลายทีนี้ก็วาง เงินไม่พออัปเกรดต้องต้องขายเม็ดก็น่าจะจบไม่ยากตอนนี้ ให้ไกลง่วง สิบเจ็ดนาทีกว่าๆ ก็ลองไปฝึกดูกัน มันก็ไม่ยาก ถือว่าจบไวกว่าตัวแมงมุมทีวีนะ จากที่ผมเล่นมา